งามเลยครับ
เอาเนาะ
แม่นะ
อ๋องามเอ้ย อายอย่าไปเหยียบเพชรเด้อ ทั้งหน้าอายหลายขันเห็นก็เก็บเอา เอาขันเห็นเอา มีสอง
<laughs>
เนาะ
นี่
นี่เรางอกคือสิบ่พอดอกบ่นี่
โอ้บ่หลานนำบ่พอครับแต่
พี่น้องหลายแฮง
ก็บ่แน่
ลงไปวะ
ลงไปนี่บ่แน่ อู้ ดอก
งามงามนี่ว่าเนาะ
โอ้สมบูรณ์แฮงนะ
คุณน่ะ
ตุกตุกปุกเลย
น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงกับพาพี่พาน้องเขาเลาะป่าอีกคือเก่าเนาะ
นี่จ้ะ ฝนตกอีกคือเก่าเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
แม่นครับ
วันนี้วันสนองกับพาพี่น้องมาที่ปาล์มสันหอมเนาะ
แม่นครับ
ตำบลไหคามอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ ว่าทำไปเป็นน้องเมฆเนาะ
แม่นครับ
กะมันที่เพิ่นเขาขนาดเด้อจ้ะแต่ว่าฝนตกเนาะ
แม่น
ดอกเพิ่นก็สิเละแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็เลยเปลี่ยนหมายเนาะ มาหาเราเบิ่งเฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกเนาะ
ครับ
แต่ว่าก่อนสาวนงสิพาพี่น้องไปรอปลาเนาะ สาวนงก็มีเคล็ดลับความงามมา ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อจ้ะนี่
ครับ
จุฬาเซรั่มเนาะจ้ะจุฬาเซรั่มของเฮาเนาะ
จุฬาเซรั่มครับ แม่นครับ
พี่น้องเฮาอยากหน้าขาวใสไหลสิวไหลฝาเนาะ ก็เปิดใจลองใส่จุฬาเซรั่มของเฮามึงเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ใส่เป็นประจำเนาะใส่อย่างต่อเนื่องเห็นผลแน่นอนจ้ะว่าสิแดดสิลมแห้งปานใดเนาะจุฬาเซรั่มของเฮาเอาอยู่เด้อจ้ะ
แม่น
พี่น้องเฮาอยากหน้าขาวใสกะ คอมเมนต์ว่าสนใจเนาะเดี๋ยวสนอนจะเข้าไปตอบเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ไปจ้ะไปหาเลาะเก็บเพชรกันเนาะมาเนาะ
แม่นครับไปครับ
ไปจ้า
ดอกแรกของเราครับ
บางมือในเด้อจ้ะพอมันอยู่ใต้ขอนเนาะ นี่ โอ้เห็ดบดดินให้จังลงมาเอามาบาวเนาะ
เห็ดบดดิน
หลายคักอีดีจ้ะ
โอ้ยโขบแห้งเลยครับเห็ดบดดินมาเนี่ย
โอ้หลายแห่งแต่ว่า
แห้งไปทางไหนก็เห็นเห็ดบดดินเนาะ
เราสนองจะไปตามหลายเห็ด ผึ่งแดงก็เพิ่นละงกก่อนเนาะ
เห็ดละโงก แม่นครับ
จะสิลงมาเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้องเขาบ่เอาเบิดก่อนเนาะ
แม่นครับ เป็นเดียงดอกงามครับ
มันเต็มตาหล่นตาเด้อเดี๋ยวหาไปค้อนมาบานเด้อ
อุ้ย
อุ้ย
งามครับ
งามแม่งามแม่
นี่ครับ ตรงนี้
พี่น้องก็ว่าให้เก็บไว้ไว้บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ ไปตามสภาพเนาะ
มื่นแห้ง
เพราะว่าฝนตกใส่นี่เพิ่นมื่นครับดอกเห็ดนี่
มื่นแห้งจ้ะ
นี่ดอกนี้ครับ อยู่ใต้งามงาม ฝนเมื่อคืนนี่โอ้ยวันฝ่าหัวครับ
มันคืนเนื้อไก่ขี้แกงมันบ่
แม่นเบิดเกี่ยวเบิดคืนน่ะช่วง ตกแต่เริ่ม6 ทุ่มพุ่นบ่เมื่อคืน ตกคอยตกแห้งเลย
แต่ราคาเคียงขนาดว่าอุ้ย
โอ้ยังแข็งๆอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ งามนี่มันกระตานี่
ตาม
ตาเฮาเห็นไทยสี่หาดอกเนาะ
เรือเก็บไปนำเรื่อยครับ
แต่ว่าเฮาได้เก็บไปหลายดอกก็เด้อจ้ะ
แม่นครับ บนดินครับ
พี่น้องเต็มตาเลย
หลายขนาดนั้นครับ
เอาเรื่องเลย เอามันไปมันเนาะ
นี่ครับ แดงขาไล่ครับ แดงขาไล่ครับ โอ้ดอกงามเนาะ
โอเคเนาะ
สมบูรณ์เต็มที่แห้งครับ แดงขาไล่ครับ ดอก
งามงามเลยบ่เนาะ
โอ้สมบูรณ์แห้ง นะครับ แต่ดอกมันอ้วนเนาะ
หาไงครับ
ขาเพิ่นฝนตกแล้วเพิ่น ให้อิ่มเต็มที่เนาะ
แม่นจ้ะแกงแสบคักเด้อจ้ะ
ยำนี่กึบๆเลยครับ
แล้วอุ้ยหุ้ยน่ะท้องเพิ่น
นี่ เวลาไปแกงนี่มีสีสัน งามแห้งครับพูนสนองดอกนึงโอ้เดี๋ยวกระตาครับ
นี่หน่อยนะเห็น
นี่นะ
ไม่เห็น
เห็นหลอดปอง
อ๋อ
สามดอกครับ
ยังไม่ดอกจุ่มใหม่เนาะ
เป็นเงาเลย มัน ตอนเขาเก็บมันออกเรื่อยอยู่เพราะว่ามันมีเสือหน่อยเพิ่นอยู่
ออกเรื่อยๆเนาะ นี่ราคาเพิ่น คักแค่
สมบูรณ์ครับ
อีกตัวนึง คุณน่ะ
ตุกตุกปุกเลย
น้องเพิ่นก็มีเลยบ่ล่ะ
ก็สีแซมขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เพราะว่าฝนเพิ่นได้ที่แล้วเนาะ
แมน งามแฮงเนาะ
เพิ่งเรื่องขาสั่นอู้ดอกน้อยเพิ่น
อุ้ย คุณน่ะ ยังมีดอกหน่อยอีกอยู่
เราเฮ็ดเพิ่นขมิ้นเนาะเพิ่นหลายซื้อเด้จ้ะ
แมนครับ แกงแสบกันเด้อครับนี่
แม่น
อุ้ยขาครับ เอาโพดเลยเอาลูกอยู่บ่
ใส่เกินไปเด้ ผู้นึงเปิดให้ผู้นึง
โอ้ย
มาถ่ายเลย
ขามาโพดมาโพดเลย
นี่จ้ะ ถ้าน้องเจอผึ่งแดงซี่มาเอาหันหลายดอกไปเด้
คนนี้ทั้งผมก็เป็น
รูปหัว
ล้อล้านเห็นเป็นหมูอยู่ผึ่งแดงชีทั้ง
ไป
ผึ่งแดงชีได้ครับ โอ้
โอ้ดอกนี้งามเด้อบ่าว
ได้อยู่ เบียกหลายแห้ง
เฮ็ดเพาะก็อย่าไปเก็บเนาะ น้องบ่าวจุฬาก็คุ้มให้ไปเก็บเฮ็ดขนาดจ้ะ
ออกเฮ็ดออกพร้อมกันครับจักสิไปทางใด
ป้าก็ลุงอยู่มันน้องแสงก็เก็บเฮ็ดเพาะโต จักสิไปทางไหนนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ดอกสมบูรณ์ครับเห็ดผึ่งแดงชี งามเลยครับ เอาเก็บ
แม่งอันนี้คือหลายเลยแม่งกัดคน
แม่งเดียกแม่งเดียก อันดอกไม้อันนี้ตีนั่น
ไม่ เกือบ บ่ค่าเกือบอย่างเรียบร้อย
ฝนก็ตกขนาดเนาะ
น้ำฝนได้หรือเปล่า
ตกคักตกแหน่อีหลียามมาก็มาคักเนาะพี่ๆครับ
เห็นยังอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสิงามขนาดเลยเนาะ
ในการให้ได้บ่ดอกนะ
ไปเด้อเนี่ยมันข้างล่างก็โหดเลย
บดดินครับ
ขา
สมบูรณ์ดีแล้ว
แกงเสียบขนาดเด้อจ้ะ
เดี๋ยวที่ครับ
แดงอะไรเนี่ย
แม่นบ่
แดงซี่
โอ้ย
ดอกไง
นี่ ตัวกันเลย นี่เขามาฝากกินข้าวเด้อครับมื้อนี้ก็มากับมนต์เสน่ห์ครับน้องเพี้ยนครับครับพี่จิมครับเชิดครับกอยสารบันทุงเนาะ
ไอ้ไงเฮายังอยู่นำกันอยู่นะ
ครับ แม่นครับ
เทียมลาผ้าจากวันนี้ละ
ฮะ แน่
เรามาจาก ยังงอไม่ไหว
มือแรกเดินทางกลับบุรีรัมย์แล้ว
หาใหญ่สิกลับบุรีรัมย์บ่แรงครับ
ทำไมมาอีกแล้วจี
ล่าหลายเทื่อแล้ว
อะไรเจีย
อย่าเปลี่ยนแผนใหม่เด้อ ครับเอาพักยกเติมน้ำมันก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องบ่
เล่นหน่อยขาเดี๋ยวสนอง
บ่ เอาพักกินข้าวก่อนเนาะครับ ให้จังสิเดินลุยต่อครับ
บอกไอ้เรื่องเด้อ
ขอน้ำเพิ่นแล้ว
เอิ่นหมู่เอิ่นพวกมาเด
อ๋อ
้ อ
ให้แดดงามๆอีกเป็นผอเป็นโมวัน หวานนะ ดอกงามครับ
เอาไปนะไปนะ
ตุกปุกตุกปุก
โอ้ยจะพ่อพี่น้องเพิ่นเคลียร์เนาะ
คือไต่ไปตองไม่ต้องนะ
เนี่ยสนองบ่เห็นนี่เยียบตัวนี้เห็นหัวเด้จังว่าหยัง
ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ พี่น้องเขาเคลียร์คักเด้อเนาะ
ปุ๊กไว้ปุ๊ก
งามเนาะ
นี่ครับ
อาจจะมีหลายๆเนี่ย
ใช่ไหมสองดอก
ผึ้งหวานนี่คือกันแฮงเนาะ ก็เพชรยูคาเนาะ
แม่น
แต่ว่าหวานแฮงเด้อจ้ะนี่
สีเดียวกัน แต่ว่าขาเพิ่นสีวาวกว่าเนาะ เห็นดูขาสิขาอันสันแข็งกว่าครับ งามเลยครับ ดอกหน่อยก็มีเลยครับ
นี่สองดอกนี่
เอ้ ย
นี่
เอาลูก
ลูกก่อน
เอาเปิด
พี่น้องเต็มอยู่เด้อจ้ะนี่แต่ว่าเป็นของเฮาเนาะ
โอ้ย แม่นะ
อ๋องามเอ้ย อายอย่าไปเหยียบเพชรเด้อ ไปทางหน้าอายหลายขันเห็นก็เก็บเอา ขันเห็นเอา
ไป
มีสองมีสอง
ไป
อย่าบาดนี้อย่าพี่นี่
ขาอ้วนครับเนาะ
พี่น้องโอ้ยเต็มตา หลายแบบแล้วก็มันว่าบ่ได้เห็ดเนาะ
แม่นครับได้คู่คน
บ่ได้เต็มตาเต็มตาให้เราโง่แต่ว่าบ่ได้เรามันพออยู่
มันพอเลยครับ อุ้ย
เป็นไงบ้าง
หาสาวหนุ่มก็ยังว่าหน่อย
โอ้ย คุณน่ะ โอ้ย มันสอนนี่ นี่ เอาออกซะแล้ว
ครับรถ
โอ้มีดอกใหญ่เนาะ
นี่
บ่หลานเดี๋ยวนี้โอ้ย อย่าลงไม้ทับหัวเพิ่น
เห็นประจัก บ่เห็นเนาะ ผึ้งแดงขาไล่ครับ
ขาหลอกไม่ใหญ่เห็นเลยเนาะ
โอ้ยขาหลอมเพิ่นสมบูรณ์แฮง โอ้
เสือหน่อยเป็น เสือเกิดใหม่เต็มเลย ถือว่าใหญ่ดอกเนาะ
บ่พอ
ยิงขันบ่ฟอ
หมอศูนย์แหลกกับบ่พอก็ใหญ่
ฟอนนั่น
แต่ว่าศูนย์น่ะส่วนมากเพิ่นสิฟอเนาะบ่ค่อยใหญ่ ติดกันเอาเหลือ ติดกันเลย เห็ดผึ้งแดง
อื
สองดอกครับ
ม
แดดส่องในเด้อครับ
มองไปดูนะ
เห็ดบดินครับ ดอกงามเลยครับ อะไร พี่ โอ้ยดอก
งามแฮง
งามอีหลีเนาะ
เป็นเงาเลย
นี่ พี่
ต้อง
เห็นพี่น้องเขาก็เอิ้นกันเด้อครับ
ขาเป็นว่าล่ะ
ขาใหญ่ แข็งอย่างกึบๆเลย
นี่น่ะ อวดไหวเลย มันมีก็ยังเนาะ
นี่อีกไปจัก อุ้ย
มาล่ะเกือบมันคมพุ่น
เกือบมันคมหัวหัก
เกือบบ่แนวน่ะ
หัวหักน้อยหนึ่ง
เกือบ โอ้ยงามนี่ ผลมันจะเป็นเงาเลยเปล่า
กำลัง มันกำลังขึ้นก็มี
โอ้ดอกงากันเนาะพุ่นน่ะ
โอ้ยน้อยๆก็มี
โอ้ ร่างกายนี่ได้กันออกนี่เนาะ
ถ้าฝนหยุดไปจักอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้ยจะมันสิขึ้นคักเลย
นี่ก็ขึ้นพอมันมาความชื้น
นี่ก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิงามในบัด แบบงามเลย
โอ้ยนี่บ้าบ้าบ้า
เฮ้ยมันเบิดป่ะ โอ้โหลมลมลม
โอ้ดอกขนาดขนาด
เห็นไหม โอ้ยขาเพิ่น
เหมือนแหงเด้อจ้ะ
มันผู้เฮ็ดเด้อเนาะถึกน้ำ
ถือฝน
ข้างล่างน้ำเด้อน้ำไหว
อุ้ยฝนทั้งหลังฝนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเพิ่งแดง
ใช่ล่ะ
อุ้ยยางไกลมากให้ตัวบ่เหยียบ
กลมซองสอดไปเย็น
ท้องสอบว่า
โอ้ย หลอดขาเลย ค่อยๆหัวรุด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้หัวรุดหัวรุด ค่อยๆเห็ดบดินกับแซมไปฝุ่นเงานี่เห็ดบดิน
เห็นอยู่
โอ้ย ออกแซมกัน
อุ้ย
ออกแซมกันเลยครับ
เดี๋ยวเอาผักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ เก็บเนี่ย
ออกกันเลย
เห็ดบดินเห็ด
ออก
แดงขาลายไปนี่แหละเนาะ
นี่
เห็ดละงอกคือสิบ่พอดอกบ่นี่
โอ้บ่หลานนำบ่พอครับแต่
พี่น้องหลายแฮง
กับบ่แน่
ลงไปวะ
ลงไปนี่บ่แน่ ยังหนทางอีกยาวไกล โอ้เห็ดบดินมีในพุ่นทั้งพุ่นก็มี
นี่ดอกกระมาเนาะ
นี่พุ่น โอ้ครับมึงนี่
เป็นเสียงเสียงกันด้วยโอ้ดอกน้อยเพิ่นมาโอ้พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ออกนี่
ได้เวลาแล้ว
งามอีหลี ตัดออกเข้มจำโหลดตัดให้วิทย์ไปเลย ทางนี้ใจก็ต้อง ว่างเหยียบ
ด่านแม่งอันนั้น <laughs> ดึงหัวหลุดเลย
อู้ดอกคน
คือน่ะ เนาะ คือดอกไปในป่า
เห็นรู้กัน คนทั้งสิ่งก็มีทั้งเปลี่ยนทั้งนอกนี่
โอ้ยดอกน้อยไป เราเห็นแล้วว่างั้น
โอ้ยเนื้อคนดอกนึง งามครับ ดอกสีน้ำตาลแบบงามเนาะสมบูรณ์ดีครับ
นี่
โอ้ยถึงเรียกออกเหมือนกันเลย เอาเห็ดบดินก่อน นี่แต่ดอกเนี่ย พี่
เออทุ่มห้องเสียไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจังเอิญน้ำกลน เนี่ยดอกน้อยก็
ดอกน้อยสิหัก
ขายาวดี
โอ้โอ้โอ้
พูดมีเส้นคอนดอกน้อย ขากันไปสิ ขากันนะเห็นไหม แดงๆ เลย
ดอกนี้ไม้ทับหัวเพิ่น มันบ่มีหมู มันหมูเก็บไปแล้ว
หมูมันเก็บไปแล้วไปจัก เอาปกติเพิ่นสิออกเป็นหมู่เนาะ เห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ มันเป็นหน่อยแท้
แม่ขี้เลย
โอ้ย ขาลาย
บ่
ให้ตั้งท่าดุนผู้เลิกตะกองกันนั่น
โอ้ย
โอ้ย นะ ให้ตั้งท่าดุนโพด
เพื่อเห็น
งามคักเนาะ พุ่นน่ะ
โอ้ย ขา พี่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  งามคัก
มันไผเอิ้น
สองดอกก่อน
โอ้ โอ้ แล้วบาด
สาม
สี่อยู่ด้วยนี่
ห้า
เอาพี่ ขาตัวนี้
หายเหนื่อยนะ โอ้ย โห โค้งอยู่
นี่บ่ท่อขาท่อขาคน
เออ
เออ จะบ่ได้คือเลยเครื่องมันปาดออกคือหนองว่า
ไปกันยางลงเมือเด้อครับ โวยลงเมือแล้ว โอ้ย เฮ็ดหยังล่ะซะน้อง โอ้ย สิฟาดเลยนะ บุ้ย แบ่งคนละหน่วยเด้อ โอ้ย โอ้ย ครับ เอาไม้จัด เอาเกิบ เกิบ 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 เจ็ดเกิบ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย บ่ล้านขึ้น
อ้ายเนาะ
โอ้ย กินเมียกินแนว
เมียอยากก็บ่ได้กิน โห โอ้ เน่าซ้ำ อุ้ย อ้ายเน่า มันเน่าหน่วยหนึ่ง เราเนี่ยพาพี่ไปน้องไปบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
ปื๊ด บนดินเฮา
ดอกงามแฮะ
แม่นจ้ะ
ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ เอามาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมานี่ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้หมานมานี่ครับ
ตานี่ส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงเลยเนาะบ่าวลานเนาะ
โอ้ย เป็นน่ะ ดอกงามๆครับ
เห็ดละโงกได้ไข่เดียว
น่าหายละโงกบ่พอนะหมู่เลยมื้อนี้
เห็ดบนดินเฮาก็ได้ถุงหนึ่งอยู่นะ
แม่นครับ
เกือบโลอยู่นะจ๊ะ
แม่นครับ
ก็หมานที่เก่าเนาะ แต่ว่าพี่น้องหลายแฮงจะเต็มป่าเลย
ครับ แต่ว่าก็หมานคู่คนเนาะ
แม่นจ้ะ พวนหมานคักเพิ่นก็ได้เห็ดละโงกหลายเนาะ
แม่นครับ แล้วแต่
สนองพอไข่เดียวจ้ะ
แล้วแต่ผู้หมานครับ ย่างถืกฮ่มถืกโซนเพิ่นเนาะ
มื้ออื่นเฮาจะมาแก้ตัวใหม่เนาะ
แม่นครับ มื้ออื่นจึงมาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าบ่าวลานกับสาวนงสิพาพี่พาน้องไปใช้โซนไหนเนาะ มื้ออื่น
แม่นจ้ะ จ้ะ สาวนงกับบ่าวลานก็อาจสิตอบช้าแหน่เด้อจ้ะ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ในเพจหรือว่าในยูทูบเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นในไลน์แล้วก็ในข้อความของเพจเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่าวลานสาวนงหาเห็ดลงเมือกะฮอดบ้านกะ
ค่ำเนาะ
เกือบค่ำเนาะ แล้วก็ไปล้างเห็ดล้างหยังอีกเพิ่นสิแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ฮอดกับผู้หนึ่งล้างเห็ด ผู้หนึ่งทำงานเนาะ ผู้หนึ่งตัดคลิปอยู่เนาะจ้ะ ก็อาจสิตอบพี่ตอบน้องเฮาช้าแหน่เด้อจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวลานครับ
จ้า บ่าวลานสาวนงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวลานสาวนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า